อ่าฮะ มันไม่มีรสอะไรเลย รสชาติเหมือนเวทมนต์ นี่เป็นน้ำแข็งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการทดลองน้ำแข็งใสของฉัน มันมาจากไหน
น้ำแข็งก้อนพิเศษก้อนนี้ เอามาจากภูเขาทิปปี้ท็อปภูเขาที่สูงที่สุดในโลก
มันสูงมากเลยยอดเขาทิปปี้ท็อปเนี่ยสูงจนเกือบจะออกนอกโลกเลยหิมะและน้ำแข็งของภูเขาทิปปี้ท็อปเป็นน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกเลยล่ะ
เป็นไปได้บนนั้นไม่มีมลภาวะ
มันไม่มีสิ่งเจือปนทำให้รสชาติผิดเพี้ยนไป
นายกำลังพูดว่ายอดเขาทิปปี้ท็อปไม่มีรสชาติ 100% อย่างนั้นน่ะเหรอ
พูดได้ถูกต้องครับนี่
งั้น เราจะไปที่ยอดเขาทิปปี้ท็อป
แก๊ง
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 รถขายอาหาร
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 ฟู้ดทรัคเกอร์
ฟู้ดทรัคเกอร์
FoodTruckers เร็วเข้าพร้อมกันหรือยังอ่ะ ดูนั่นสิแอนดี้
ฉันรู้ <laughs> แต่ขอบคุณ
แล้วฉันดูเป็นไงบ้างอะ ตุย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 เอ้ย
สกี กล้อง มือถือและหมวกขนสัตว์ <laughs> นายดูแนวมากอะเพื่อน
เออ เออ
ไปกันเถอะ จูเลีย วางแผนไปเขาทิปปี้ท็อป
ว้าวที่ตีนเขาที่พี่ท็อปมีเท้าจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย ฉันมองไม่เห็นยอดเขาเลยอ่ะ
ทิปปี้ท็อปหนาวสูงชันและลื่น
ใครพูดอ่ะว้าตกใจ
และมันสูงมากนะพวก
ฮะ
ไง ฉันแอนดี้ นี่ตอง และนั่นซอนนี่
ว้าวเจ๋ง ฉันจำไม่ได้หรอก ฉันชื่อฮาวเป็นนกฮูก
เรากำลังตามหาหิมะสำหรับการทดลองทำน้ำแข็งใสในเป้เนี่ยนะคือคอลเลกชันรสชาติที่จะใช้ปฏิวัติการทำน้ำแข็งใสผมจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสเจ๋งสุดๆแต่ระวังตัวนะพวกปีนดีๆล่ะที่พี่ท็อปเป็นหิมะและน้ำแข็งเธออาจลื่นและตกลงมาได้
เรา จะขับรถไป
งั้นเหรอ
ปีนปีน
แต่จูเลียเธอมีฮีเตอร์นะ
เยี่ยมเลย
ลุยกันเลย
เฮ้คุณนกฮูกฮาว มีอะไรจะแนะนำเราอีกไหมครับ
จำไว้
โอ้โห
นี่ไม่ใช่ภูเขาธรรมดา
มันพูดเสียงหนาวมาก
เพื่อน บางคนเรียกมันว่ายักษ์หลาบ
โอ้ย โอ้โห
เธอช่วยทิปปี้ท็อป ทิปปี้ท็อปก็จะช่วยเธอ